มันมาจ้องเอาเอาสองตัวนั้นฟัดกันละ จุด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 
มันทำอะไร
ขี่หลังไง อ่าไอตัวนั้นมาแล้วไอตัวเล็กมาแล้ว ไอตัวเล็กมาอีกแล้วอาบน้ำให้มันหน่อยภู
อืม
หืมมากันเต็ม
และ มาจุ๊บจุ๊บ
อาบน้ำให้มันหน่อยเร็ว ตัวดำอ่ะเธอไปอาบน้ำเลยตัวดำ
ไม่เอาฉันไม่อาบหรอก
อาบน้ำเลย
ไม่เอาเธอ ทำอะไร นี่ต้องทำอย่างนี้จุบจุบจุบ ขึ้นได้แล้วง่ายๆ จุบบุ๊บ
หืมหืมหืม กินลิง อืม